สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทั่วโลกนะคะ คริสต์มาสของเดนมาร์กก็ผ่านพ้นไปแล้วเมื่อวานนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งของคนเดนมาร์กเขาก็จะจัดทุกเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมของทุกปีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกๆคนคงได้ของขวัญเป็นที่พอใจของขวัญวันคริสต์มาสเป็นที่พอใจกันนะคะ พี่แบมก็จะพามาดูบรรยากาศของประเพณีของคนเดนมาร์กนะคะว่าวันคริสต์มาสเขาจัดกันยังไง เขากินอะไร เขาทำอะไรกันบ้างในวันคริสต์มาส ก่อนอื่นก็จะขอออกตัวก่อนนะคะว่าครอบครัวพี่แบมจะไม่มีต้นคริสต์มาสนะคะ เพราะเนื่องจากว่าครอบครอบครัวของแฟนจะไม่ได้ให้ของขวัญซึ่งกันและกันในคริสต์มาส จะไปให้ของขวัญหนักๆก็วันเกิดค่ะ แม่ก็จะให้ของขวัญวันเกิดเป็นเงินสด ให้ลูกๆหลานๆทุกคนทุกปีของของวันเกิดของแต่ละคนค่ะ ก็เลยไม่ได้ให้ของขวัญคริสต์มาสกัน ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็เลยไม่มีต้นคริสต์มาส ประเพณีของคนเดนมาร์กเขาก็จะกินเป็ดส่วนใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็ดเขาก็จะกินเป็ด กินเป็ดแล้วก็จะมีมันฝรั่ง ทั้งหัวเล็กหัวใหญ่ หัวเล็กเขาก็จะเชื่อมกับน้ำตาลค่ะ หัวใหญ่เขาก็จะต้ม แล้วก็จะมี flæskesteg แปลว่าหมูกรอบค่ะ ปีนี้หลานสองคน ลูกชายของแฟน ลูกชายของน้องชายแฟน เขาไปจัดที่บ้านแม่นะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเขาก็จัดกับพวกเรา เพราะว่าพ่อกับของเขาเนี่ยเลิกกับแม่ไปหลายปีแล้ว ประเพณีของคนเดนมาร์กถ้ามีพ่อแม่เลิกกัน ลูกๆเขาก็จะแบ่งปีนี้จัดบ้านพ่อ ปีหน้าจัดบ้านแม่นะคะ อันนี้เป็นปฏิทินที่เราทำมาให้น้องชายนะคะ เราไม่มีของขวัญอะไรมาให้ ดอกไม้ก็ไม่ได้ถือมาให้ เพราะว่าเราทำปฏิทินมาให้ เพราะว่าน้องชายแฟนส่วนมากเขาก็จะไม่ได้อยู่บ้านค่ะ เขาทำงานอยู่โคเปนเฮเกนค่ะ แกจะมาบ้านเฉพาะวันหยุด ศุกร์เสาร์อาทิตย์ นอกนั้นก็จะอยู่โคเปนเฮเกน บ้านแกก็จะไม่มีคนอยู่เลย เพราะว่าลูกๆก็ไปอยู่ไปทำงานต่างจังหวัดกันหมด ปีนี้เรามาจัดที่บ้านน้องชาย แต่ส่วนใหญ่เราก็จะจัดบ้านน้องชาย ปีนี้ขาดแม่ค่ะ อันนี้พ่อ ประเพณีของคนเดนมาร์กถ้าวันคริสต์มาสไม่ว่าลูกๆจะอยู่แห่งหนไหนก็จะกลับบ้านมาจัดคริสต์มาสพร้อมครอบครัวกันนะคะ ส่วนมากส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีเพื่อนบ้านมาร่วมค่ะ นอกจากว่าจะสนิทกันจริงๆ เขาถึงจะจัดด้วยกัน แต่ส่วนใหญ่คนเดนมาร์กจริงๆแล้วเขาจะจัดเฉพาะครอบครัวค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะเป็นโลกส่วนตัวสูง เหมือนลูกชายแฟนพี่บอมแบม อย่างไรก็ตามคุณต้องกลับบ้านมาจัดคริสต์มาสพร้อมครอบครัวค่ะ นี่แหละค่ะ ประเพณีของคนเดนมาร์กถือว่าให้ความสำคัญกับคริสต์มาสค่ะ คริสต์มาสก็หมายถึงวันประสูติของพระเยซูนะคะ แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะกินเป็ด เขาไม่ได้กินไก่งวงนะคะ เพราะว่าคนเดนมาร์กเขาก็จะเป็นบางบ้านเนาะ ครอบครัวของเราก็มีห้าคนปีนี้ แล้วก็เครื่องดื่มเราก็ไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าพี่แบมกับแฟนก็ไม่ดื่ม จะดื่มเฉพาะคริสต์มาสปีใหม่แล้วก็งานวันเกิด แล้วก็วาเลนไทน์จะไม่ดื่มค่ะ เพราะว่าทำงานเนาะ พ่อปู่ก็แกก็ค่อยไม่ค่อยดื่ม น้องชายแฟนเขาก็ไม่ดื่ม เขาก็จะดื่มเฉพาะวันหยุดของเขา วันทำงานเขาไม่ดื่มเลย เพราะเขาต้องขับรถ เขาทำงานเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะคะ เขาก็จะไม่ดื่ม เพราะคนประเทศนี้เขาค่อนข้างจะเคารพกฎหมาย นี่แหละค่ะ ครอบครัวของเราก็มีกันห้าคน ตอนนี้เรากำลังจัดโต๊ะอาหารนะคะ ปีนี้น้องชายแฟนทำเป็ด น้องชายแฟนก็จะทำเป็ดทุกปี เพราะว่าแกทำอร่อยมาก แกจะไม่ย่างในเตาอบนะคะ แกจะเอาออกไปย่างข้างนอก เป็นเตาย่างเฉพาะ แกไม่เคยอบในเตาอบเลยค่ะ อร่อยมาก แกทำเก่ง อาหาร ทำอาหารเก่งมาก เพราะว่าคนเดนมาร์กเขาจะฝึกสอนลูกให้ทุกคนทำกับข้าวเป็นหมดทุกคน ไม่รู้นะคะ แปลว่า แต่ว่าครอบครัวพี่แบม ครอบครัวแฟนพี่แบมเนี่ย น้องชายก็ทำกับข้าวเก่ง แฟนพี่แบมก็ทำกับข้าวเก่งค่ะ แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะนี่แหละค่ะ กินมันฝรั่ง แล้วก็มีบ้านเรา บ้านเราจะออกหมูกรอบค่ะ เฟสกับสไตล์นี่แหละค่ะ แล้วก็ทำอาหารของหวานก็คือ risalamande risalamande ก็คือข้าวที่หุงกับนมนะคะ เนี่ยเรากำลังรอ เรามาดู อี พี สองต่อนะคะ ว่าจะ